สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ แต่จะทำสรุปในเรื่องของท้ายคลิปให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบ guideline นะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่องboopayaสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาที่boopaya59 นะครับ เราจะไปดูอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวเมษลัคนาเมษไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Page of Cups เกิดขึ้น Page of Cups นี่นะครับเป็นตัวแทนแห่งธาตุน้ำแสดงว่าชาวเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนนี้อาจจะมีความ sensitive ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสักนิดหนึ่ง แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของข่าวดีนะครับหรือว่าได้รับในสิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษนะครับจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั้นขึ้นขึ้นลงลงสักนิดหนึ่งแต่โดยรวมก็ยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดี เพียงแต่เราก็พยายามอย่างอนมากจนเกินไปนะครับทำอะไรก็อย่าเพิ่งไปอินกับในสิ่งที่กำลังคาดคิดคาดหวังไว้มากจนเกินไป แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น อิทธิพลของไพ่ Page of Cups นะครับยังมาพร้อมกับ Four of Cups เกิดขึ้นด้วย Page of Cups กับ Four of Cups มาพร้อมกันแบบเนี้ยถึงบอกว่ามีความ sensitive เหมือนกับคิดอะไรทำอะไรอาจจะเหมือนกับมุ่งมั่นสู่ ความหวังความปรารถนามากเกินไปโฟกัสกับจุดปลายทางมากเกินไป เลยทำให้เราอาจจะเหมือนกับมีความกดดันอยู่บ้าง อะไรประมาณนี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดี อิทธิพลของไพ่นะครับ Four of Cups เนี่ยคือสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้า 3 ถ้วยตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับเป็นถ้วยที่ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ในความคิดและจินตนาการเราวาดฝันไว้ว่ามันสวยหรูมาก แต่สิ่งที่เราได้มันเป็นแค่ 3 ถ้วย ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษพยายามปลดปล่อยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองสักนิดหนึ่ง อย่าไปโฟกัส อย่าไปยึดติดกับสถานการณ์ที่เราคาดคิดและคาดหวังเกินไป ถ้าเกิดเราเหมือนไม่ได้ดังหวังเนี่ยอาจจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่านอยเกินไปนะครับ แล้วเราก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างเหวี่ยงเหวี่ยงวินวินขึ้นขึ้นลงลง เพราะอิทธิพลของ Queen of Swords นะครับ มีอิทธิพลของ Queen of Swords มาบ่งบอกว่าความรู้สึกของตัวเราเองอาจจะมีปัญหากับบุคคลรอบข้างได้ เพราะว่าเราอาจจะคิดอะไรทำอะไรนั้นใช้อารมณ์มากเกินไป คือผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ แค่เราคงต้องดูแลในเรื่องของสภาวะจิตใจของเรา แล้วก็อย่าพึ่งในเรื่องของการคาดหวังเกินไปกดดันกับตัวเอง หรือกดดันกับคู่มากเกินไปนะครับหมายถึง คนที่ปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับหรือว่าคนในองค์กรต่างๆอันนี้อาจจะมีปัญหากับเราหรือมีความคิดมีทัศนคติในเชิงมุมลบเกินไปนะครับก็อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้ดังนั้นพยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับทุกอย่างปัญหามันมีเกิดขึ้นได้มันก็สามารถแก้ไขได้มีไพ่ Strength เกิดขึ้นด้วย Strength เนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณเองสามารถจะแก้ไขปัญหาสามารถที่จะเอาชนะปัญหาหรือสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้จากไพ่ Strength ไพ่ Strength จากหน้าไพ่คือผู้หญิงที่ง้างปากสิงโตออกมานั่นหมายความว่าชาวเมษและคณะเมษมีโอกาสจะแก้ไขปัญหาหรือเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เคลียร์ปัญหาตรงนี้สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้มีไพ่ The Star มาด้วย The Star มาบอกว่าคุณสามารถที่จะมีความหวังครั้งใหม่ที่ดีกว่าคุณอาจจะเหมือนกับปลดปล่อยพลังงานทุกอย่างออกจากความคิดของตัวเราเองได้สังเกตดูผู้หญิงคนนี้ที่ถ่ายเทน้ำออกมาจากร่างกายของเธอหมายความว่าเราสามารถที่จะปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้หรือสามารถปลดปล่อยพลังงานที่มันเป็นพลังงานด้านลบหรือพลังงานต่างๆที่ไม่โอเคแล้วสามารถจะแก้ไขปัญหาจบเรื่องราวต่างๆนะครับคือไพ่ Ten of Swords มาบอกว่าเราสามารถจะจบปัญหาจบอุปสรรคที่เรา กำลังค้างคาจิตใจหรือว่า เหมือนกับเราที่ ทำอะไรแล้วมันเหมือนไม่เป็นไปตามหวังเราก็จะแก้ไขปัญหาสามารถคลี่คลายปัญหาแล้วก็จบปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็จะมีความสบายใจมากขึ้นนะ Ten of Swords เนี่ยมาบ่งบอกว่าเราอาจจะจบสิ้นปัญหาก็ดีอันนี้เป็นไพ่ที่ดีได้แต่ไพ่ที่เสียหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ บางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการแบบล้มหมอนนอนเสื่อนะครับเครียดหน่อยกังวลหน่อยกับความรู้สึกอะไรประมาณนี้เราจะทำให้เกิดไมเกรนได้นะครับหรือมีในเรื่องของสุขภาพปัญหาอื่นๆเข้ามาทำให้ตัวคุณต้องมีการติดขัดสะดุดนะครับในชีวิตประจำวันปกติได้ดังนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพมีอะไรเจ็บป่วยรีบไปหาหมอนะครับยังรักษาได้ยังสามารถจะคลี่คลายปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่ The Chariot กันบ้าง The Chariot นะครับมาปรากฏแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสเดินทางไกล เดินทางไกลในที่นี้หมายถึงเดินทางข้ามจังหวัดเดินทางไปต่างประเทศก็ได้เช่นกันเดินทางไปไปมามาบ่อยนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่หรือบางทีอาจจะมีเกณฑ์ของการย้ายที่อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย The Chariot เนี่ยแปลว่าการย้ายที่อยู่ ได้เช่นกันเนาะบางทีเราอาจจะแบบอยากย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหรือย้ายไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า The Chariot เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็มีเกณฑ์ของการโยกย้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการงานกันบ้าง อิทธิพลของชาวเมษนะครับ การงานเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการประสบความสำเร็จที่ดีมาก เนื่องจากอิทธิพลของ Six of Wands นี้นะครับ มาบ่งบอกว่าชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงการงาน มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จที่ดีมาก เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Six of Wands หมายถึงชัยชนะ หมายถึงในลักษณะของการคิดการหวังต่างๆจะประสบความสำเร็จที่ดี เพราะตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกกังวล หรือเป็นกังวลกับในเรื่องของสถานการณ์ ในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงของคุณก็ได้ ว่าเอ๊ะเราจะได้หรือเปล่า เราจะ มีปัญหาอะไรไหม ติดขัดตรงไหน หรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะมีปัญหาในช่วงแรกเนาะ แต่หลังๆมาเนี่ยมีโอกาสที่เราจะพัฒนา แล้วก็สามารถที่จะต่อยอด แล้วก็สามารถที่จะมีชัยชนะเรื่องของการงานประสบความสำเร็จมากขึ้น อิทธิพลของดวงชะตาเรามาดูนะครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวศุภะ ดาวแห่งความสำเร็จ โคจรไปอยู่ตำแหน่งลาภะที่เป็นโชคลาภ แล้วโยกเขาเรียกว่าโยกหลังลัคนา มีตำแหน่งที่ถือว่ามีคุณที่ดีมากกับชาวเมษลัคนาเมษ ทำให้ชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดี สามารถที่จะมีในเรื่องของการงาน ตำแหน่งชื่อเสียงหรือโอกาสต่างๆ มีแนวโน้มทิศทางที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือผลักดันให้กับตัวคุณนะครับ หรือบางคนอาจจะโยกย้ายเรื่องของตำแหน่งการงานเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนั่นเอง เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากภพเรือนวินาศด้วย วินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล โคจรไปอยู่ในเรือนลาภแบบนี้เราก็จะได้ตำแหน่งชื่อเสียงแต่ก็ต้องไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดหรือเดินทางไกลแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็โอเค อย่างน้อยเราก็มีหน้าที่การงานที่ปรับเปลี่ยนทิศทางที่ดี แล้วก็มีในเรื่องของการคลี่คลายสถานการณ์ที่มีปัญหาหรือค้างคาในอดีตได้นะครับ ทีนี้เราก็อาจจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกกับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหากับเจ้านายบ้าง อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับคลี่คลายปัญหา แล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์หรือแก้ไขปัญหาได้เป็นปกตินะครับ ทุกอย่างก็จะสามารถที่จะเหมือนกับมีสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตของตัวเรา สามารถแก้ไขปลดล็อกตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมา พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบไกด์ไลน์ให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะเหมือนกับเป็นแค่ guideline ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบเต็มๆคลิปให้ในคลิปหน้านะครับ ขอไพ่ให้สำหรับชาวเมษลัคนาเมษด้วยนะครับ ว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร 3ไม้8เหรียญนะครับ6ไม้มาอีกแล้วนะครับ The Moon แล้วก็ไพ่7ถ้วยนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความคิดของตัวเราเองในช่วงของไพ่หลักก็ยังบอกว่ามี Four of Cups เกิดขึ้นคือความทุกข์ใจความไม่ได้ดั่งใจอยู่แล้วเนาะแล้วยังมีไพ่ The Moon ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าชาวเมษลัคนาเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะจิตใจนะเราก็อาจจะต้องทำสมาธินิดนึงหรืออาจจะต้องบริหารในเรื่องของการจัดการความคิดของตัวเราเองสักหน่อยหนึ่งเพราะอิทธิพลของไพ่ The Moon คือความวิตกความกังวลกับความคิดมากกับคู่ครองคนรักอะไรประมาณนี้แล้วก็มีไพ่7ถ้วยมาด้วย มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทำให้เราวิตกกังวล7ถ้วยหมายถึงลักษณะของการที่มีเสน่ห์มีการดึงดูดกับในเรื่องของคนที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวเราหรือมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์อีก หมายถึงว่าคู่เรามีคนเข้าหาเยอะนะครับจากไพ่7ถ้วยเพราะมันขยายกับไพ่ The Moon ทำให้เราอาจจะรู้สึกเครียดกังวลกับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์บางทีเราอาจจะคิดมากวิตกกังวลนะครับได้ข่าวนิดนึงเราก็แบบคิดมากระแวงไปเยอะเลยอะไรประมาณนี้พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดถ้าเรายังจำเป็นที่จะต้องรอนะครับเราก็ต้องรอกับความชัดเจนอิทธิพลของไพ่3ไม้คือการรอคอยสังเกตนะครับว่าผู้ชายคนนี้ คือมีไพ่3ไม้เนี่ยมันบ่งบอกในลักษณะของการที่ผู้ชายคนนี้กำลังรอคอย คนแดนไกลนะครับคือบางทีเราอาจจะมีปัญหากับคู่ของคนรักในอดีตหรือในปัจจุบันแต่เราก็ยังรอให้เขากลับมาหรือบางทีความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเราก็รอเคลียร์ปัญหารอเคลียร์อะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไพ่บ่งบอกว่าถึงแม้เราจะแบบอดทนในการรอคอยเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นปกตินะครับหน้าที่ของเราที่ต้องทำอะไรก็ควรจะต้องทำต่อไปนะครับแล้วก็พยายามใส่ใจดูแลกับคู่ครองเพศตรงข้ามให้มากๆเราต้องการที่จะให้เขามาเหมือนกับกลับมาดีเหมือนกันเหมือนเดิมเราก็ต้องพยายามใส่ความรู้สึกนะครับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เติมเต็มให้เขามากขึ้นนะแล้วก็พยายามเหมือนกับเรียนรู้ปรับทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้เราอาจจะเหนื่อยถึงแม้เราอาจจะหนักถึงแม้เราอาจจะเหมือนกับเบื่อกับการที่ต้องแบบเอาใจเขาหรือต้องอะไรประมาณนี้แต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันเราก็ควรจะต้องทำและทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะลงตัวจากไพ่6ไม้สิ่งที่คุณกระทำอยู่จากไพ่ 8เหรียญเนี่ยจะพัฒนามีความสำเร็จในเรื่องของ6ไม้มาปรากฏดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรารอคอยจะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่เราต้องมีปัญหาที่เราต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจนเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์จากไพ่6ไม้6ไม้หมายถึงชัยชนะความสำเร็จสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราปรารถนาจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวเมษและคณะเมษพยายามปล่อยวางกับความรู้สึกอะไรที่มันเป็นเนกาทีฟนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ปล่อยวางมันไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายนะครับแล้วก็ดีขึ้นในสถานการณ์ ในวันข้างหน้านะแล้วก็ทุกอย่างจะโอเคมากขึ้นเดี๋ยวมาตรวจสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปในคลิปหน้านะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการบูชาเช่าตะกรุดนะครับก็สามารถที่จะเช่าบูชาตะกรุดได้เนาะอันนี้ครับผมก็จะทำเป็นในเรื่องของตะกรุดดวงชะตานะครับเป็นตรงนี้เนาะแล้วก็มีแมงผู้คำหลวงที่เป็นของครูบากฤษณะเป็นผู้ออกแบบนะครับก็เป็นการร้อยเรียงในเรื่องของพุทธคุณให้เช่าบูชาเนาะก็เป็นในเรื่องของพุทธคุณแล้วก็ในเรื่องของณเมตตาต่างๆนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น ฝากสำหรับคนที่ต้องการแล้วก็ร้อยเรียงกับหินมงคลนะครับที่จะทำให้มีในเรื่องของสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตเนาะใครที่ต้องการเช่าบูชาก็ติดต่อกันได้นะครับเดี๋ยวจะ พูดในเรื่องของรายละเอียดมากขึ้นอีกในคลิปถัดๆไปนะครับอันนี้ผมก็ใส่เป็นตะกรุดนะครับแล้วก็มีปีเสียด้วย แบบนี้นะครับนี่ใครที่ต้องการก็ในเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็ร้อยเรียงด้วยหินมงคลด้วยนะครับใครที่ต้องการเช่าบูชานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ